สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุล confirm ทักษิณกับเพื่อไทยคิดแต่เรื่องตัวเอง ได้แล้วอย่างอื่นไม่สน เนื้อหาใจความนะครับนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลซึ่งเคยเป็นอาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ปัจจุบันนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส สมศักดิ์ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ผมฟังปิยบุตรพูดแล้วผมก็ต้องถอนหายใจครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าพยายามเสนอเพื่อไทยว่าทำยังไงให้คดีหนึ่งร้อยสิบสองทั้งหลายที่ติดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันหายไปหรือว่าลดลง ใช้ตั้งแต่วิธีการนิรโทษกรรมจนถึงพูดคุยกับชนชั้นนำ แต่ผมบอกตรงๆนะครับเสียเวลาเปล่าครับ ทักษิณกับเพื่อไทยเนี่ยคิดแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นแหละครับ คนอย่างทักษิณถ้าได้แล้วเนี่ยอย่างอื่นไม่สนแล้วครับ